สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับคนเดิมนะครับในรายการ MAS เกมเมอร์ทีวีนะครับผม ก็วันนี้ก็ ตอนนี้นะครับ ได้ทำการสองร้อย subscribe แล้วนะครับ ก็นะครับสองร้อย subscribe แล้วก็ต้องมีกิจกรรมครับ ก็จะเป็นสุ่มทำ intro สาม ดี กันนะครับผม สาม ดี นะครับเดี๋ยวไม่ต้องลองนี้เนี่ย ไม่ใช่ สาม ดี เลยนะครับผม อาจจะเป็นแบบแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็นะ มีแค่นี้แหละนะครับ มีอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับผม ฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็มีแค่นี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมใครชอบกดไลค์นะครับชอบมากครับนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ